สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารัตพันธุกรรม ขอบคุณกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังเปิดไพ่เลยนะครับ ให้วันนี้ทำนายถึงห้าเดือนก่อนที่ถึงเดือน กันยายนไพ่ใบที่สองกันยายนไพ่ใบที่สามอนาคตถัดจากเดือนกันยายนไปนะครับผม ก็เอ่อเริ่มทำนายพื้นดวง ในสามใบนี้เลยรวมไปด้วยในสามใบนี้เลยด้วยนะครับผม อ่ามาดูกันไพ่เก้าถ้วยนะครับผมเป็นใบแรกผมจะบอกว่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคนที่เป็นราศีพฤษภเนี่ย อ่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างอันนี้ลักษณะของผู้ชายคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรไพ่ยิปซีต้องดูอย่างละเอียดว่าแต่ละใบรูปอารมณ์ความรู้สึกพื้นเพบ่งบอกได้ถึงลักษณะของตัวตนได้หมดเลยว่าตัวตนราศีพฤษภเป็นอย่างไรส่วนใหญ่แล้วถ้าเรามามองถึงลักษณะราศีพฤษภ อย่าลืมว่าลักษณะราศีพฤษภเนี่ยคนราศีพฤษภส่วนใหญ่แล้วอารมณ์จะดี เป็นคนเจ้าสำราญแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่ชอบเที่ยวใช้จ่ายฟุ้งเฟ้ออะไรยังไงใช้เงินเปลืองมันไม่ใช่แต่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภจริงๆแล้วค่อนข้างละเอียดในเรื่องการเงิน พอสมควรแบบจะจ่ายเนี่ยต้องรู้สึกถึงว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าและอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเขาจะใช้จ่ายในเรื่องของคนรักความรักจะค่อนข้างที่จะประณีตเหมือนกันละเอียดเหมือนกันแต่ว่าก็ ทำให้คนรักมีความสุขได้โดยที่ใช้จ่ายแบบพอเพียงก็เหมือนกัน แต่ผมจะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนรู้จักคุณค่าของเงินแล้วก็เป็นคนรู้จักว่าใช้เงินอย่างไรให้เกิดความสุขที่สุดที่จะทำได้ก็คือใช้เงินอย่างชาญฉลาดนั่นแหละบริหารเรื่องเกี่ยวกับการเงินโบรกเกอร์ อ่าแล้วก็ เรื่องเกี่ยวข้องกับ อ่าเขาเรียกว่าการบริหารการเงินจัดการการเงินเก่งอย่างเช่นว่าถ้ามีคน มีเงินร้อยล้านมาให้ราศีพฤษภคอยควบคุมดูแลว่าเออช่วยจัดการให้หน่อยนะราศีพฤษภสามารถควบคุมจัดการเงินร้อยล้านให้นั้นกลายเป็นสองร้อยล้านได้แต่ว่าอาอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งนะก็อย่างเช่นผู้จัดการการเงินให้กับธนาคาร จัดการการเงินให้กับบริษัทใหญ่ๆอะไรต่างๆหรือจัดการการเงินให้กับบุคคลเฉพาะที่แบบเป็นมหาเศรษฐีจริงๆอะไรประมาณนี้นี่คือลักษณะของอาชีพที่เหมาะสมกับราศีพฤษภ และราศีพฤษภบอกอะไรได้อีกโดยไพ่ใบนี้ อารมณ์สุนทรี ก็คือส่วนใหญ่ราศีพฤษภจะเกี่ยวข้องกับที่ดินเช่นมีทรัพย์สมบัติอย่าลืมว่าราศีพฤษภเนี่ย เห็นไหม เขามีสมบัติมีอะไรต่างๆนานามีสมบัติเต็มไปหมดเลยอ่ะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ครอบครองอยู่ไพ่นี้หมายถึงอารมณ์ก็ได้หมายถึงว่ายิ่งมีสมบัติมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอารมณ์ความรู้สึกดีมากเท่านั้นก็ความปลอดภัยเขาสูง safety เขาสูงว่าเขาไม่ต้องกลัวอะไรว่าเขามีกินมีใช้อ่ะ จึงบอกว่าสิ่งที่ เป็นสมบัติดั้งเดิมมนุษย์คืออะไรคือที่ดิน ทองคำ เนี่ยแหละราศีพฤษภส่วนใหญ่ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งเขาต้องมีสองอย่างนี้อยู่แล้ว ผมจะบอกว่าส่วนมากมักจะร่ำรวยที่ดินหรือร่ำรวยอะไรบางอย่างที่เป็นสินทรัพย์ จึงบอกว่าราศีพฤษภเนี่ย เกิดอยู่ในดาววีนัส หรือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวที่เป็นดาวมั่งคั่งอะไรอย่างนี้เรียกง่ายๆเลยนะดาวศุกร์คือดาวมั่งคั่งดาวแห่งความสุขดาวแห่งความหฤหรรษ์คนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำหรือดาววีนัสหรือเขาเรียกว่าพระแม่ลักษมีก็แล้วกัน คอยคุ้มครองอยู่เป็นดาวประจำตัว หรือเขาเรียกว่าราศีพฤษภก็เขาเรียกว่าวัวหรือควายอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสัตว์ทำไร่ทำนาเป็นสัตว์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ก็คือดาววีนัสเป็นดาวประจำ อืม มักจะ อุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วมีความสุนทรีถามว่าทำไงให้มีความสุขก็คือคุณต้องอารมณ์ดีนั่นแหละจึงบอกว่าถ้าราศีพฤษภคนไหนนี่เป็นไปได้เช่นกันนะว่าอารมณ์โกรธเกรี้ยว อารมณ์หวาดกลัวอารมณ์กระเฟียดกระฟาดอารมณ์แบบ น้อยๆเก่ง ผมจะบอกว่าราศีพฤษภคนนั้นจะยิ่งทุกข์แล้วก็ยิ่งไม่ค่อยรวยผมจะใช้คำนี้นะไม่ค่อยรวยหรอก บางทีทำให้เหมือนกับคุณยังถูกอารมณ์ขี่เล่นนะไม่ค่อยรวยครับ จะใช้คำนี้หรือบางคนไปทำชั่วไปทำกรรมก่อวรก่อกรรมทำเวรอะไรต่างๆก็ทำให้ราศีพฤษภคนนั้นเนี่ยชีวิตตกต่ำลงเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะสบายใจทุกคนไม่ใช่ว่าจะดีทุกคนอยู่ที่การปฏิบัติตัวของแต่ละคนด้วย จึงบอกว่าไพ่นี้คือพื้นเพมันดีเห็นไหมว่ามันเป็นไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความสุขความหฤหรรษ์ แล้วเรามาดูห้าเดือนก่อนเกิดอะไรขึ้น มันอยู่ที่ตัวของตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าดวงนี่จะบ่งบอกอะไรได้ทุกอย่าง บอกว่าการกระทำของแต่ละคนถ้าสมมติว่าผมบอกว่าห้าเดือนก่อนที่จะถึงเดือน กันยายนดวงดีแล้วคุณไปทำสิ่งที่มัน ใช้คำหยาบไม่อยากพูดคือคุณไปทำสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะเช่นคุณไป ละลานตกปลายิงนกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็ไปอ่าข่มเหงก่อกรรมทำเข็ญไปกระชากคอเสื้อผู้หญิงอะไรยังไงนะ ชีวิตคุณก็ไม่ได้ดีนักหรอกจึงบอกว่ามันอยู่ที่การกระทำด้วยแต่ว่าถ้าดวงดีก็คือหมายถึงคุณช่วงนั้นอาจจะมีลูกค้าเข้ามาหาเยอะการทำมาหากินก็อาจจะขึ้น อะไรยังไงหรือบางทีอาจจะ ฟุกถูกอะไรประมาณพวกนี้มันก็จะมีดวงแต่ถ้าเกิดคุณไปกระทำอันนี้ผมพูดอย่างหนึ่งว่าเกียรติการที่คุณจะมีโชคลาภบ่อยๆคืออยู่ที่การรักษาวาจาถ้าเกิดคุณไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่เช่นไม่ค่อยพูดแบบเป็นในเชิงส่อเสียดหรือนินทา ผมจะบอกว่าราศีพฤษภจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงมาก โดยกระทั่งโชคในเรื่องของการที่เล่นหุ้นเล่นทองเล่นอะไรพวกนี้โลกชิดโลกของเรื่องของการที่เก็งกำไรเสี่ยงอะไรพวกนี้ด้วยนะอืม จะบอกว่ามันอยู่ในเรื่องของการใช้เหตุผลส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณจะแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป อืมผมจะบอกว่าห้าเดือนที่ผ่านมาจึงทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษ จะทำอะไรก็ขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือกินมากเกินไปได้ด้วยเพราะคุณมีเงินเข้ามาเยอะคุณเรื่องหนึ่งของคือคุณมีเงินเข้ามาเยอะคุณก็ happy ร่าเริงสดใสมีไอเดียที่ ดีประเจิดประเจ้อทำอะไรคุณก็รู้สึกเหมือนกับเป็นสี บางคนอาจจะมีความรักเข้ามาเยอะแต่ความรักในที่นี้หมายถึงมีเสน่ห์ อาจจะอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดหวานแหววไปหมดรู้สึกหอมหวานรู้สึกเหมือนกับว่าอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยไปหมดเห็นไหมว่าบางทีก็มีความสุขเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความหารือกันทำอะไรคุณก็ happy ไปหมด ผมและค่อนข้างล่ำซำเป็นพิเศษถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ได้ดีหรือไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่คุณก็รู้สึกเหมือนว่าอยู่ได้อิ่มหมีพีมันในระดับพอที่จะแบบทำให้แบบว่าเออฉันก็อยู่ได้ฉันก็มี happy มีความสุขแต่ถ้าการค้าการขายของคุณดีด้วยนะก็ทำให้คุณเนี่ยยิ่งเพิ่มความเป็นทวีคูณและถ้าคุณยิ่งสร้างบุญด้วยยิ่งแจ๋วใหญ่ มาดูไพ่ใบที่สองช่วงเดือนนี้ครับ ทำไมภาพมันกระพริบกระพริบ สงสัยแสงแสงอาทิตย์มัน อืมมาดูช่วงเดือนนี้เดือนสิงหาไอเดือนกันยา ช่วงเดือนกันยานะครับผมช่วงเดือนกันยา Eight of Wands ครับ Eight of Wands ช่วงเดือนกันยาดีครับ ช่วงเดือนกันยาคือผมจะพูดให้ราศีพฤษภฟังเลยนะว่า กันยาทำอะไรทำไปเป็นช่วงหลังการเริ่มต้นบางคนอาจจะมาชวนคุณเริ่มต้น ลงทุนอะไรบางอย่าง หรือบางทีเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้น อะไรบางอย่างเช่นสมมติที่ดินคุณขึ้นราคาหุ้นคุณ เอ่อหุ้นคุณอาจจะตัวใดตัวหนึ่งบริษัทคุณตัวใดตัวหนึ่งหรือบางทีธุรกิจตัวใดตัวหนึ่งที่คุณอยากจะเริ่มทำหรืออะไรบางอย่างที่คุณ คุณคุณคิดอยากจะทำมานานแล้วอ่ะคุณได้เริ่มเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีหรือบางอย่างคุณติดมานานเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นอะไรการลงทุนอะไรสักอย่างทองคำอะไรแล้วแต่มันเริ่มขึ้น เริ่มผลิดอกออกใบหรืออาจจะไม่ใช่การลงทุนอะไรบางอย่างนักเศรษฐกิจที่ไม่ค่อย work แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันพุ่งขึ้น มันเริ่มต้นขึ้นหรือบางทีคุณอาจจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างจากที่คุณไม่เคยเห็นอะไรมาเลยที่มัน work แต่มันเริ่มผลิดอกออกใบเริ่มผลิดอกใบเริ่มเห็นผลน่ะว่ามันเออมันเริ่มผลิดอกออกใบแล้วอะไรที่บางอย่างที่คุณอยากจะทำอยากจะเริ่มต้นทำหรือบางคน ทำไมผมถึงพูดเรื่องที่ดินเพราะราศีพฤษภเกี่ยวข้องกับที่ดินไร่นา หรือการที่ อสังหาทุกชนิดนะ อืมมันเริ่มผลิดอกออกใบเช่นมีคนมาลงทุนในที่ดินคุณมีคนมา อยากได้ที่ดินคุณมาคนมาพัฒนาที่ดินของคุณให้ยังได้อีกหลายๆอย่างเลยคือการเริ่มต้นการพัฒนาที่ดีบางคนธุรกิจเงียบเหงาซึมเศร้ามานานก็เริ่มดีขึ้น แต่ผมจะบอกว่ามาดูถัดจากนี้เป็นอย่างไรผมจะบางทีถัดจากนี้ต่อไปถัดจากเดือนกันยา มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแทนที่จะเหมือนดาวดีมาแล้วแต่ดาวร้ายก็ยังไม่หมดไป ได้อะไรได้ The Moon The Moon คือความกลัวยังอยู่ คนจะบอกว่า เนี่ยภายในต้นไม้ที่กำลังงอกเงย มันยังมีใต้น้ำที่ยังเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ มันเหมือนหมายถึงอะไรเห็นไหมเป็นรูปกุ้งที่ออกมาจากแม่น้ำที่ แม่น้ำตรงนี้น่ากลัวมากนะ เป็นแม่น้ำที่ไม่รู้ว่าอะไรเบื้องลึกจะมีอยู่ข้างใต้ จึงบอกว่าบางทีคุณต้องระวังหน่อยหนึ่ง อะไรบางอย่างที่ ซุ่มสุ่มเสี่ยง เจ๊คำนะสุ่มเสี่ยงสุ่มซ่อน หรือใช้คำไหนดีอะที่มันแบบเบื้องลึกมันยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่แน่นอนน่ะ จึงบอกว่าความไม่แน่นอนยังมีอยู่ ซึ่งผมไม่ต้องพูดหรอก คุณก็รู้อยู่แก่ใจ เพราะเป็นเรื่องของความรู้เฉพาะตน เพราะบางสมมุติว่าบางทีที่ดินเนี่ย ที่คุณจะขายบางทีมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน เรื่องของ เจ้าที่ก็ได้ หรือเรื่องของตัวคุณที่คุณรู้เอง หรือบางทีคนข้างๆที่อ่า คิดไม่ซื่อ หรือบางทีถ้าไม่ได้เกี่ยวกับที่ดินก็เกี่ยวข้องกับ ถ้าคุณจะซื้อหุ้นในบริษัทอะไรบางอย่างแล้วดูเหมือนว่าจะขึ้นจะเอาเข้าตลาด อันนี้สมมุติเปรียบเทียบให้ฟังนะ ไอ้คนที่อยู่ในบริษัท หรือว่าไอ้คนที่อะไรอย่างเงี้ย มันคิดไม่ซื่อ หรือยังไงก็ตาม หรือบางทีมันอาจจะมีลับลมคมในอะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้มันไม่ไปไหนสักที นะครับผม บางทีคิดไม่ซื่อ ไพ่ดินไพ่ของเราคิดไม่ซื่อ หรือถ้าง่ายที่สุดคือทายไพ่ใบนี้ว่า ในใจลึกๆคุณยังกลัวอยู่ ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น ทายแบบนี้ก็คือในใจลึกๆคุณยังกลัวอยู่ เมื่อความกลัวที่ซ่อนอยู่มันผุดออกมา ทำให้คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง เช่นสมมติเขาบอกว่า อันนี้สมมุตินะ เขามาซื้อที่ดินคุณ เขามาลงทุนบอกว่า อ่ะ ที่ดินนี้ดี แต่ใจลึกๆของคุณอ่ะ คุณกลัวเองว่ามันจะดีเลออะไรจะยังกังวลไหม สุดท้ายเขารอแล้วรอเล่าคุณก็ยังกลัวปฏิเสธเขาเรื่อยไป เขาก็ไม่มาลงทุนในที่ดินคุณ คุณก็ชวดโอกาสไป นี่คือลักษณะของความกลัว ไพ่นี้คือความระแวง ความกลัว ความไม่แน่นอน อะไรต่างๆ จึงบอกว่ามันอยู่ในสภาวะที่ยังไม่แน่นอนอยู่ จึงบอกว่าเนี่ยดูเหมือนจะดีแล้ว เห็นไหม แต่ว่ามันก็ยังมีความไม่แน่นอนที่เคลือบแคลงอยู่ ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากใจของตัวคุณเองมากกว่า ภาวะภายนอกก็อาจจะเกี่ยวด้วย แต่มันเกิดขึ้นจากใจตัวเองมากกว่าว่าคุณกลัวอยู่ในใจจริงๆลึกๆ ความจริงภายนอกทำอะไรคุณไม่ได้มากหรอก แต่ในใจคุณกลัวจริงๆ ถ้าคุณแก้ที่ตัวเองในใจลึกๆที่คุณกลัวอยู่ ความจริงภายปัญหาภายนอก ถ้าสมมุตินะว่ามีปัญหาภายนอก แก้ได้ไม่ยาก แต่ว่า คุณต้องชัดเจนกับตัวเองก่อน นี่แหละ จบไปแล้ว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ที ทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป ใต้ข้อความนะครับผมด้านล่างคลิป YouTube ออกจากคลิปไปแล้วก็กดเข้ามาทักไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ตรงที่ผมทิ้งไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิปไลน์ดีทาระสองหก หรือจะเป็น Line oa ช่องทางสำรอง Line oa นะครับผม Line oa ทารัตเอ้ย Line oa ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดสอบถามครูมาวิธีการดูผมมีก็วิธีการดูก็ อ่า สอบถามรายละเอียดสอบถามครูเข้ามานะครับผม เวลาดูผมดูผ่านทางโทรไลน์ก็ speakerphone speakerphone สดๆผ่านโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ช ส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังให้กับปัญหาคุณไปเป็นโค้ชนะครับผม ก็เวลาดูผมดูประมาณวันหนึ่งผมดูสามคนจำกัดต่อวันก็ถ้าเกินกว่าสามคนจำกัดก็ขอปัดคิวเป็นวันอื่นไปอาจจะได้ช้าได้เร็วอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ดูความสบายใจผมดูจำกัดสามคนต่อวันนะครับผม ก็สามคนจำกัดต่อวันเท่านั้นก็ถ้าเกินกว่านั้นก็ขอปัดคิวเป็นวันอื่นอาจจะได้ช้าได้เร็วอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็จะดูให้กับทุกคนนะครับผม อืม แล้วก็ มีอีกวิธีหนึ่งในการดู วิธีการดูก็คือดูที่สำนักงานนะครับผมสำนักงานมีลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขช่วยไดไฟกระพริบแบบเต็มที่ วี ไอ พี นะครับผมแล้วก็มีแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดวันที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ใครที่มาที่สำนักงานก็มาได้ดูแบบตัวตัวเป็นๆแบบที่เห็นตัวกันเป็นๆเลยแบบ วี ไอ พี หลายคนที่มาดูแบบ วี ไอ พี จะเป็นแบบอาคันตุกะจากต่างประเทศเศรษฐีจากต่างประเทศเป็นมหาเศรษฐีจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นเจ้าของห้างทอง เป็น ศิลปินดาราต่างๆหรือคนที่มีฐานะมากมายนะครับผม ก็เป็นคนที่มีระดับชั้นที่ค่อนข้างสูงแต่ทำไมเขาเลือกแบบ วี ไอ พี ซะมากกว่าก็เพราะว่าเขาต้องการเห็นตัวตนเป็นๆของผมแล้วอย่างนึงเขาต้องเลือกแบบดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับผมว่าคนเหล่านั้นเขาเชื่อมั่นและทัดในตัวผมเขาจึงมาดูกับผมความจริงนะถ้ามาดูผมชีวิตต้องเปลี่ยนไปในทางที่ ดีขึ้นครับไม่มากก็น้อยยังไงชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมถ้า trust ในตัวผมก็เหล่านั้นคนเหล่านั้นเขาก็ให้ feedback ผมมามากมาย นะครับผมส่วนใหญ่แล้วคนที่ ฐานะดีๆฐานะดังๆหรือมีฐานะที่มั่นคงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาดูแบบ วี ไอ พี นะครับผมแต่ถ้าใครที่ต้องการมาดูแบบ ธรรมดาก่อนแบบออนไลน์ก่อนก็แนะนำให้มาแบบออนไลน์ก่อนได้นะครับผมก็เพื่อทดสอบหรืออะไรอย่างนี้ลองดูก่อนนะครับผมถ้าพอใจยังไงหรือยังไงหรือจะมาแบบออนไลน์มาแบบ วี ไอ พี หรือธรรมดาที่สำนักงานเลยก็แล้วแต่แล้วก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ ให้ว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ฝากกด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็มีการแจ้งเตือนเรื่อยๆแล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ